เวลาหนูนับเนี่ยให้หนูนับเริ่มต้นจาก ผู้ผลิตก่อนอย่างแรก โอเคไหมอย่างเช่นหนูบอกว่าถ้าเป็นทุกห่วงโซ่หรือทุกสายใยก็ตามก็ต้องเริ่มจากผู้ผลิตเพราะเนี่ย A กับ B เนี่ยเป็นผู้ผลิต โอเคปะหนูเริ่มจากตรงนี้ก่อน Food Web ก็คือ ห่วงโซ่หลายห่วงนั่นเองง่ายๆ ห่วงหลายห่วงห่วงโซ่หลายห่วง โอเคเนาะห่วงโซ่หลายห่วงโซ่ เพราะฉะนั้นการเขียนสายใยอาหารมันจะมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะในระบบนิเวศที่ค่อนข้าง มีความซับซ้อน หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสังคมขั้นสูงคือ climax community มันก็จะมีความซับซ้อนของตัวระบบนิเวศแล้วก็ตัวห่วงโซ่มากขึ้นและมันก็สามารถเป็นตัวบอกว่าจริงๆแล้วหนึ่งสิ่งมีชีวิตมันสามารถถูกกินหรือมันสามารถกินได้หลากหลายมากขึ้นคราวนี้ในแนวของการถามห่วงโซ่เอ้ยถามสายใยในข้อสอบ มักจะถามอะไรมันมีคำถามเกี่ยวข้องกับสายใยอยู่ไม่กี่คำถามเชื่อพี่ออกไม่เยอะ อ่ะอันแรกที่ถามแน่ๆอย่างที่บอกสายใยเท่ากับห่วงโซ่หลายๆห่วงโซ่เพราะเนี่ยในหนึ่งสายใย มีกี่ห่วงโซ่ อ่ะอันที่หนึ่งข้อสอบชอบถาม มีกี่ห่วงโซ่ ไม่ยากทำยังไงหนูก็นับเวลาหนูนับเนี่ยให้หนูนับเริ่มต้นจาก ผู้ผลิตก่อนอย่างแรก โอเคไหมอย่างเช่นหนูบอกว่าถ้าเป็นทุกห่วงโซ่หรือทุกสายใยก็ตามก็ต้องเริ่มจากผู้ผลิตเพราะเนี่ย A กับ B เนี่ยเป็นผู้ผลิต โอเคปะหนูเริ่มจากตรงนี้ก่อนอ่ะพี่ช่วยนับก่อนเวลานับไล่เรียงไปเรื่อยๆอย่าซ้ำก็พออย่างเช่นพี่ไล่จาก A ไป C C ไป E E ไป G จบยังจบแล้วอันนี้คือห่วงที่หนึ่ง จบต่อไปเปลี่ยนสีห่วงที่สอง A ไป C แต่ C ไปต่อได้นี่ C ไป G ได้จบแล้วนี่ห่วงที่สอง หนูจ๋า หนึ่งห่วงโซ่ ไม่ต้องยาวมากสอง สอง สามสิ่งมีชีวิตก็ก็เป็นห่วงโซ่ได้แล้วเนาะนะครับไม่จำเป็นต้องแบบอุ้ยมีห้าอันใช่ไหมคะไม่จำเป็นนะอ่ะต่อไป C ไปจบยัง ยัง A ไป C และ C ไป D ต่อได้เห็นไหม D แล้วไป H H แล้วไป G ก็เป็นห่วงที่ สามเห็นปะ ค่อยๆไปเนาะต่อไปลูกหน้าที่ของ A เท่าที่พี่ดูน่าจะหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมดนี่เหลืออันนึง A ไป D dog ไป H และไป G โดยไม่ผ่าน C อ่ะก็ได้ส่วน D สามารถกิน A เองได้เห็นไหม เออต่อไป อันที่สี่เนาะ B มั่ง B B ไป H ไป G ห่วงที่ห้า พอเราเช็คแล้วปรากฏว่าเราเคลียร์ทุกห่วงโซ่เรียบร้อยแสดงว่าในสายใยนี้มีอยู่ห้าห่วงโซ่จบอย่างเงี้ยนึกออกปะ อันที่หนึ่งที่ข้อสอบชอบถาม เลิศ อันที่สอง สิ่งที่ถามบ่อยมากก็คือ ชนิดของสิ่งมีชีวิต ชนิดของสิ่งมีชีวิตถามอะไรหนูดูนะ เวลาที่เขาถามเขาชอบถามว่า ใครบ้างเป็นผู้ผลิตใครบ้างเป็นผู้บริโภค พืชสัตว์แล้วก็ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์อ่ะหาให้พี่หน่อยระหว่างรอใครบ้างเป็นผู้ผลิต ใครบ้างเป็นผู้บริโภคพืชอย่างเดียว พืช only นะใครบ้างเป็นผู้บริโภค สัตว์ only และใครบ้างเป็นผู้บริโภค ทั้งพืชและสัตว์ อ่ะระหว่างรอลองหาให้พี่แหน่ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากง่ายแล้วเนี่ย สีแดงดีกว่าอ่ะหาผู้ผลิตก่อนพี่ว่าทุกคนน่าจะตอบได้ผู้ผลิตคือ A และ B เก่งมากเก่งที่สุด โอเคปะมีอยู่สองตัวเท่านั้นก็คือ A กับ B เนาะ ต่อไปผู้บริโภคพืชมีใครบ้าง ดูเฉพาะตัวที่กินพืชเท่านั้นอย่างเช่น พี่ขออนุญาตลบนี้ก่อนได้ไหม ลบนี้ก่อนนะลบนี้ก่อนอย่าพี่มองไม่เห็น ขออนุญาตนะขออนุญาตนะอ่ะผู้บริโภคพืชเท่านั้นก็คือใครเอ่ย อ่ะเนี่ย C เนี่ยมันกินแต่ A อย่างเดียวมันไม่กินใครเลยเห็นปะ เห็นไหมแสดงว่าผู้บริโภคพืชมีอยู่หนึ่งตัวคือ C ได้ไหม ต่อไปผู้บริโภคสัตว์กินแต่สัตว์เท่านั้นมีใครบ้างลูก D ได้ไหม ไม่ได้เพราะ D นอกจากกิน C แล้ว D ยังกิน A ด้วยเห็นปะซึ่ง A เป็นพืชมัน D ไม่ได้แล้วใครดี อ่ะโอเคเก่งมาก E เห็นไหม E เนี่ยกิน C ด้วยเห็นปะและกินตัวเดียวและ C เป็นสัตว์แน่ๆแล้วก็ H เอ้ยแล้วก็ G เท่าทีแล้วก็ G มีสองตัวเนาะมี E กับ G เลิศ สุดท้ายลูกผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์เราน่าจะมองเห็นแล้วอย่างเช่น D dog D dog กิน A A เป็นพืชและยังกิน C อีก C เป็นสัตว์อย่างเงี้ยหนึ่งตัวและมีใครอีกจักหนึ่งตัวลูกที่รักมี H เนาะ H กิน D dog เป็นสัตว์และ H กิน B B เป็นพืชมี D กับ B เลิศจบนี่เห็นไหมคำถามประมาณนี้